คุณผู้ชมครับ มางาน BAV HI-END Show 2024 นะครับ ที่โรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park สุขุมวิท 22 นะครับ ห้องที่คุณผู้ชมจะพลาดไม่ได้นะฮะก็คือห้อง Thaiboromphimarn 5 นะครับ เป็นห้องของ Exotech Design Lab นะครับ มีการโชว์เครื่องเสียงระดับ Super High End นะครับ จาก Analog Domain จากประเทศเยอรมัน แล้วก็รวมถึงเส้นสายระดับ Super Premium ของ EDL เองนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยกับทางคุณรุ่งรัตน์ตีรัตนกิติกุลนะครับ เป็นผู้บริหารของ Exotech Design Lab ว่าห้องเนี้ยมีไฮไลท์อะไรบ้างครับผม
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณอุ้ม
สวัสดีคุณสวัสดีครับคุณรุ่งรัตน์ห้องนี้ว้าวเลยเข้ามาถึงก็ต้องว้าวเลยเสียงใช่ไหมฮะ
ครับ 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 วันนี้สิ่งที่เรามานำมาโชว์ก็คือก็จะมีลำโพงรุ่นใหม่มานะก็คือเป็นลำโพงตัวเล็กนะฮะ
ครับ
รุ่น Aura ของ Analog Domain นะครับ
Aura Domain ครับผม
แล้วถัดมาก็จะมาเป็นรุ่น Argus นะฮะของ
อากัสครับผม
Analog Domain ซึ่งวันนี้ผมโชว์ Argus แต่เมื่อวานนี้เราโชว์ตัว
ครับ ออร่าไป
Aura ไป
ครับ
นะครับก็ยังมากับแอมรุ่น Apollo
อพอลโล
อยู่นะครับ
เป็น monoblock ใช่ไหมครับ
เป็น Monobox นะ
ครับ
Apollo
ฮะ
บวกกับ ตัว DAC ที่เป็น DAC 1ของ Analog Domain ซึ่ง
DAC One ครับ
ก็ได้มีการรีวิวไปเรียบร้อยแล้วโดยดร.
ครับฮะ แล้วเราจะพลรีวิวลงใน AudioPhile VideoPhile ครับ
ชุมพล นะฮะลงอยู่ใน Audiophile ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผมฮะ
แล้ววันนี้เราก็นำสาย นะรุ่นใหญ่ที่ผมออกแบบมาที่ทาง
ครับ
EDL เราออกแบบมาเนี่ยก็คือรุ่นไททันมาโชว์
อ๋อไททันเลยครับ
มาต่อกับที่นี่เป็นครั้งแรกนะที่เราใช้สายไททันกับในงาน
ครับผม ครับผม
นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยสายที่เราใช้อยู่เนี่ยในที่ผ่านมาก็คือเป็นรุ่น Supreme
ฮะ Supreme ครับ
แต่วันนี้เนี่ยพิเศษหน่อยฮะเราก็เลยจัดเป็นชุดไททันนะครับ พร้อมเป็นครั้งแรกนะที่ผมได้ จัดสายไททันที่เป็นสาย AC เส้นเดียว ที่เราผลิตตอนนี้
อ๋อเหรอ
นะเชิญนำมาดูตรงนี้ได้เลยครับ
ครับผม อ่า
ซึ่งเราซ่อนอยู่ต้องอ้อมมาข้างหลังฝั่งนู้นนะฮะ
เอามาข้างหลังครับ อืมอ๋อนี่
นี่ครับไททัน
โอ้
ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยมากสวยด้วยครับเป็น อันนั้นคือแม่เหล็กใช่ไหมฮะข้างใน
ใช่ครับแม่เหล็กอันนี้เป็น chamber ของแม่เหล็กฮะซึ่งอยู่ในเนื่องจากว่า
แม่เหล็กครับผม
ฉากมันบังเอาไว้สีทองนี่ฮะ
สีทอง นะฮะ
นะฮะอันนี้ก็คือเป็น AC เส้นแรก
อืม
ที่เป็นไททัน
ก็คือตอนนี้เป็นตัวแรกที่ผลิตออกมาในซีรีส์นี้ป่ะ
ใช่ครับก็เป็นสำหรับใช้งานนี้โดยเฉพาะที่เราทำเส้นนี้ขึ้นมา
ครับผมครับ อืมครับผม ครับ
เพื่องานนี้ส่วนที่เหลือก็จะเป็นสายที่มีการรีวิวมากันมาตลอดนะฮะก็คือจะมีรุ่น
อืม ครับผม
Mark 5 แล้วก็ Mark
Mark 6 ครับผม
6 ที่มาใช้กับห้องนี้
ครับ
นะครับ ส่วนสายอื่นก็เป็นไททันทั้งหมดยกเว้นสายดิจิตอลซึ่งยังเป็น
อืม
Supreme
ครับผมและสายลำโพง
ก็เป็นไททันฮะ
อ๋ออ๋อสายลำโพงนี่ก็ไททันแล้ว
ใช่ครับเป็นไททันแล้วครับเป็นตัวใหม่ล่าสุด
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม ครับผม
นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมเข้ามาห้องของทาง Exotech Design Lab นะครับห้อง Thaiboromphimarn 5 นะสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ สัมผัสก็คือความเป็นธรรมชาติของเสียงจริงๆนะครับ เป็นเสียงที่แบบไร้ gain อะ ปกติเราฟังเครื่องเสียงมันจะมี gain อันนี้มันไร้ gain มันเหมือนจริงมากๆนะครับ ฟังเสียงพวก percussion พวกทองเหลืองเนี่ยมันสมจริงมาก ใบฉาบนี่คือใหญ่สเกลใหญ่เท่าของจริงเลยอะนะ
ผม คือถ้าอันนี้ก็คือเป็นเซอร์ไพรส์นะที่ผมพูดได้ในรายการ
ครับ ฮะ
AudioPhile VideoPhile ที่ผ่านมานะฮะว่าเซอร์ไพรส์คืออะไรก็คือเสียงที่
ครับ
ท่านควรจะมาลองสัมผัสดูว่า
ใช่ใช่ครับ
เสียงที่มันเป็นธรรมชาติเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นอย่างไรใช่ครับ
นะครับโดยเฉพาะผมจะเปิด แผ่นพิเศษนะฮะที่
ครับ
อัดมาอย่างดีนะฮะได้ความเป็นธรรมชาติของเสียงกลองเสียงกระดิ่งเสียงอะไรต่างๆ
ฮะ ครับ
percussion ต่างๆเนี่ย
อืม
จะได้ฟังจาก
เนาะ
Analog Domain ชุดนี้นะครับ
ใช่ครับผมนะเป็นโอกาสเดียวนะครับคือหาฟังยากมากนะครับที่จะ อยู่ในลักษณะของห้องนะครับที่ไซส์ใหญ่ขนาดนี้เหมาะสมกับ system ขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนเชิญนะครับคุณผู้ชมที่ชม คลิปนี้ทุกๆท่านนะครับงาน BAV HI-END Show 2024 นะครับโรงแรม Bangkok Marriott Marquis Queen's Park เราจัดงานตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เมื่อวานครับศุกร์เสาร์ที่คือ 28 29 30 นะครับมาวันนี้นะครับชมคลิปแล้วรีบมาเลยแล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับงานเราเริ่มตั้งแต่ 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะฮะชุดระดับ รวมๆแล้วนี่ก็มีไม่ต่ำกว่า 50 ล้าน
ไม่ถึงละครับ20กว่าล้านนะฮะ
20 โอเค <laughs> แบบ
คือเป็นชุดที่คุ้มค่ากับราคา
ราคา
และผมคิดว่านะถ้า ท่านผู้ใดสนใจนำแผ่นมาได้นะครับผมยินดีที่จะเปิดแผ่นของท่าน
ใช่ครับ นำแผ่นที่คุ้นหูนะครับผม
ใช่ครับ
มายินดีอย่างยิ่งนะครับมาเจอนะครับมาเจอคุณลุงรัตน์มาพูดคุยกับคุณลุงรัตน์นะครับสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ครบถ้วนนะฮะนอกจากนั้นในห้องนี้ก็ยังมีของ
ครับ
Power Connect นะครับเป็น Accessory อยู่ด้วยนะครับผมโอเค
ครับ ผมยินดีต้อนรับนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ